สวัสดีครับ พบกับฝ่ายเทคนิค BeeNAS ครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงสิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อเราเข้า NAS ไม่ได้ครับ ทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาเราทำงานปกติเราก็ใช้งานได้ปกตินั่นแหละฮะ แต่มันจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์อยู่ดีๆก็เข้า NAS ไม่ได้ อยู่ดีๆไฟล์ก็เปิดไม่ได้ อะไรประมาณนี้ ก็สิ่งแรกเลยที่ไม่ควรทำเมื่อเราเข้า NAS ไม่ได้ก็คือถอด harddisk ไปเสียบในแบบ พี ซี โดยตรงครับ ถามว่าทำไมถึงไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เนื่องจาก NAS นะครับ มันถูก format เพื่อที่จะมาเป็นระบบ Linux ครับผม แล้วทำให้เราไม่สามารถที่จะเอา harddisk ตัวเนี้ยไปเสียบกับ พี ซี โดยตรง อย่างเช่น Windows หรือ Mac ก็ตามไม่สามารถเปิดได้เลย รวมถึง NAS เองก็ทำระบบ RAID ด้วย ถ้าใส่ harddisk ไม่ครบ มันก็เปิดไม่เจออยู่ดีนะครับ นี่คือสาเหตุหลักก็คือไม่ควรถอด harddisk มาเสียบใน พี ซี โดยตรงนะครับ ส่วนอีกข้อนึงก็คือสลับ position hard disk ครับ ถามว่าทำไมถึงไม่สามารถสลับได้ เพราะว่าสืบเนื่องจาก NAS เนี่ยก็ทำระบบ RAID เช่นเดียวกัน หากเราทำการถอด harddisk ออกมา โดยที่ไม่ทำการ shutdown เครื่องก่อนเนี่ย RAID หลุดครับ หรือง่ายๆคือพัง คือถ้าถอดโดยที่ไม่ปิดเครื่องก็คือตัว RAID อ่ะมันจะขึ้นสถานะ degrade หรือเกิดความเสียหาย แล้วก็เวลามัน degrade ทีนึงอะฮะ มันต้องใช้เวลาในการ repair ค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ ดังนั้นไม่ควรสลับตัวของ harddisk ออกมา สรุปง่ายๆอีกทีนึงก็คือสิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือถอด harddisk ออกมา หรือสลับตัวของ harddisk ออกมานั่นเองครับ ประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อเราใช้งานไม่ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง BeeNAS Official ครับ รวมถึงแฟนเพจ Facebook ครับ บี เอ็น เอส ดอท เน็ต ครับ หากสนใจ solution ในการติดตั้งงาน NAS เอ่อกล้องวงจรปิด หรือว่า network ต่างๆ สามารถทักไลน์มาสอบถามได้ที่ แอท ไซน์ BeeNAS ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ